ที่ประเทศชาติเรามีที่ประเสริฐที่สุด ที่เราอาจจะมองข้ามไปในมุมมองของชาวต่างชาติที่กลายเป็นฤาษีอย่างคุณแซม
ตอบง่ายเลยก็คือเป็นพระที่ไม่ได้สวมเสื้อผ้าสีเหลือง
พระที่ไม่สวมเสื้อผ้าสีเหลือง
ก็คือนายหลวงนะครับ ผมถือว่าในหลวงเท่ากับพระก็เหมือนกับพระทรงสอนประชาชนให้เป็นคนดีแล้วก็ทำยังไงอ่ะก็คนก็ไม่ฟังก็อยากให้คนฟังในหลวงมากขึ้นนะครับเอาน้ำท่วมเป็นตัวอย่างนะครับมันสามสิบปีที่แล้วก็มีน้ำท่วมใหญ่ผมก็เห็นวิดีโอคลิปของที่มีในหลวงท่านก็ เสด็จมาอธิบายให้สส ท่านพูดว่าไอ้น้ำท่วมนี้ไม่ใช่เกิดปีเดียวอ่ะอนาคตคงจะมีอีกทีอ่ะท่านก็ให้สสฟังว่าก็ต้องสร้าง floodway นะครับ floodway เหมือนที่อเมริกาก็จะมี floodway อ่ะ
ทางน้ำ ครับ
แต่ไม่เห็นว่าสร้างนี่สามสิบปีที่หลังอ่ะก็น้ำท่วมใหญ่ดูกรุงเทพลำบากแค่ไหนประเทศชาติก็เสียเป็นพันล้านไม่รู้ก็ในหลวงก็มีสิ่งสอนมากมายเศรษฐกิจพอเพียงเข็มกลัดของท่านอ่ะ ก็ใช้อยู่เป็นสามสิบ พรรษานะครับพังอะไรบ้างท่านก็ส่งให้ช่างซ่อม เคยเห็นภาพของเอ่อที่เป็น หลอดสีฟันไหม
ครับยาสี
ของท่านอ่ะ
ครับ
รีบออกทั้งหมดอ่ะท่านในหลวง
ใช้ยาสีฟันจนหมดเกลี้ยง
พระเจ้าอยู่หัวก็หมดแหละท่านสอนด้วยเศรษฐกิจพอเพียงถ้าจะตั้งตัวขายขนมจีนอ่ะ วันแรกไม่รู้จะขายเยอะไหมอย่าไปทำแกงสามหม้อก็ทำแกงหนึ่งหม้อก่อนถ้าขายดีก็เดี๋ยวพวกนี้ก็ทำสองหม้อค่อยก้าวไปก้าวไปตามที่ทำได้เศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็ทฤษฎีใช้เศรษฐกิจของบ้านที่สุดยอดไม่พลาดแน่นอนทำไมคนไทยก็ยังพลาดแสดงว่าไม่ฟังในหลวงนะครับ
คำถามสุดท้าย ตกลงคุณแซมจะอยู่เมืองไทยอีกนานไหม
ก็อยู่ไปจนมันตายนะครับ
และจะเป็นอะไรต่อไปเป็นฤาษีแบบนี้หรือว่าจะบวชในที่สุด
ก็คือว่าถ้าจะบวชในที่สุดก็ต้องดูเพราะว่าสองข้อหนึ่งให้ลูกโตก่อน ถ้า คนที่เป็นภรรยาก็ยอมอาจจะมีสองก็ต้องสร้างถึงจะบวชได้ไม่ใช่ใครจะบวชได้ก็ต้องมีบารมีเราบวชได้หนึ่งครั้งแล้วเราต้องดูว่าถ้าเราสั่งสมบารมีอีกสิบปีไม่รู้กี่ปีอาจจะมีโอกาสบารมีพอจะได้บวชภิกษุอีกถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการภาวนาก็เช่นเดิมแหละ อยู่ที่เราจะภาวนาแค่ไหนถ้าตั้งอาสมปฏิบัติเองแล้วก็มีคนสนใจเขาอยากรู้พระพุทธศาสนาแล้วก็ลงมือปฏิบัติก็ยินดีครับ
ขอบพระคุณคุณแซมมาก
ครับผม
ที่เปิดโอกาสให้ผมได้พูดคุยด้วย
อ๋อยินดีครับผม
ขอบพระคุณมากที่ลงยันสวยงามอันสวยงามให้กับผม
ครับ
จากช่างสัก กลายไปเป็นพ่อมด กลายไปเป็นผู้สักยันต์มืออาชีพ กลายไปเป็นพระ และวันนี้กลายมาเป็นฤาษี อนาคตของฤาษีแซมจะเป็นยังไงต่อไปนั้น คิดว่าพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เท่านั้น ที่จะทราบคำตอบ ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย
นะมะนะอะนกนะกะกอนะอะนะอะกะอังเอหิเอหิจิตังปิยังมะมะ นะมะพะทะนะโมพุทธยะจะภัคขสะนะมะอะอุอุอะมะ
Woody เกิดมาคุยอาทิตย์หน้า ผมจะได้กลับไปทำอาชีพแรกของผมในวงการบันเทิง นั่นก็คือการเป็นดีเจอีกครั้ง
ขอต้อนรับ Woody ค่ะ
สวัสดีครับ เอาไว้ และการเปิดใจเรื่องความรักครั้งแรกของผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุดของวงการบันเทิง ชอตสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา
เรื่องความรักเราคุยได้ขนาดไหนพี่ชอบ ถ้าจะมีความรักเราจะเปิดเผยไหมพี่ชอบ
นะมะพะทะนะโมพุทธยะจะภัคขสะนะมะอะอุอุอะมะ ภัคขสะนะมะอะอุอุอะมะอิสวาสุสุสวาอินะมะพะทะนะโมพุทธยะจะภัคขสะนะมะอะอุอุอะมะ